นี่คือแก๊งตรวจสภาพรถนะครับ ทำการตรวจรถของเจ้าหน้าที่ครับไม่ละเว้นเลยครับ ได้เก้าอี้มาแล้วก็วางลงกลางถนนนะครับ โอริโอลูกน้อยก็ เป้ามองแม่ไม่ห่าง วิ่งตามไปแล้วครับ ในช่วงเวลาเย็นครับเจ้าหน้าที่ก็คงยังทำงานอย่างเข้มแข็งครับ แม้จะล่วงเลยเวลา ไปแล้วก็ตาม ตอนนี้เจอกับแก๊งตรวจสภาพรถครับ หลังจากที่สร้างผลงานมาแบบไม่แผ่วเลย นี่คือแม่พังขนมเปี๊ยะนะครับ ตามมาด้วย แม่พังสโลชาขวัญใจของพายเมคาครับ แก๊งตอรอนะครับ มาครบทีมครับ แม่พังสองตัวและลูกน้อยสองตัว ชื่อเสียงเรียงนามไม่ธรรมดาครับ ต้องหลบให้ไกลนะครับสำหรับแก๊งนี้เอาจริงครับ หนูน้อยสองตัวครับ นี่ครับแสบทั้งคู่ครับ ตั้งแต่ ปรากฏตัวนี้ก็ตรวจสภาพรถไปหนึ่งคันนะครับตรวจจนยับเลยครับ นี่คือ วันที่สามที่ปรากฏตัวนะครับ หลังจากในวัน ก่อนหน้านั้น พายเมคาก็ได้แสดงความรักต่อแม่พังสโลชาครับ ดูหนูน้อยครับนี่ครับ ชู งวงเล่นเลยครับเห็นรถ ไม่ได้หวาดกลัวเลยครับ เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับ ก็อาจจะ เริ่มผลักดันให้หลบเข้าไปในป่านิดหนึ่งครับ จะได้ให้ผู้คน สัญจรไปมาได้ครับต้องเดินทางกลับฝั่งปราจีนนะครับ มาดูว่าแม่พังขนมเปี๊ยะจะยอมหรือไม่นะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆก็คือพายเมคาครับ พายเมคาพอรู้ว่าเป็น รถเจ้าหน้าที่ก็ ลังเลแล้วครับ นี่ครับมีหันนิดนึงครับ ยังมีลวดลาย สมัยวัยรุ่นเฟี้ยวๆอยู่นะครับตอนนี้ก็ดู นิ่งและหล่อขึ้นมากครับ มาดูจังหวะนี้ครับนี่ครับขอตรวจรถเจ้าหน้าที่แล้วครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งรถเจ้าหน้าที่นะครับ ใช้งวงเกี่ยวเข้าไป ทางกระบะท้ายรถครับมาดูว่าจะได้อะไรนะครับ เก้าอี้ครับ นี่ครับ ต้องย้อนกลับไปดูคลิปพี่โยตอนตรวจรถเหมือนกันนะครับ เจอพี่โยครั้งแรกนี่ตรวจรถสามคันครับ ได้น้ำหลังกระบะรถมาก็วางไว้กลางถนนครับ คล้ายๆกันละครับ ทั้งตรวจทั้งลื้อครับ ไม่หนำใจครับ ตามไปแล้วครับ มาดูพายเมคาจะทำอย่างไรนะครับ พายเมคายังยืนดูอยู่นะขึ้นค่อมแล้วครับ จะขึ้นท้ายกระบะหรือเปล่าครับนี่ครับ ยังไม่ละในการตรวจนะครับ ทั้งตรวจทั้งดันครับ เป็นมุมน่ารักน่ารักของแม่พังขนมเปี๊ยะนะครับ มาดูพายเมคาครับ เมื่อเห็นรถเจ้าหน้าที่จะทำอย่างไรครับ จะมาช่วยด้วยหรือเปล่านะครับ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ ภูผาเมคา กับพี่สุทธินี่ เกรงกลัวเป็นอย่างยิ่งล่ะครับ พอรู้ว่าเป็นรถพี่สุทธิ พายเมคายืนมองนิดหนึ่งครับ นี่ครับแม่พังขนมเปี๊ยะก็ตามไปไม่หยุดไม่เอาดีกว่าครับพายเมคา หลบดีกว่าครับ